ครับผมอาจารย์สวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านวันนี้ออกข้อนเสากับสยามครับ อ่าบ้าน กุดุกมานำนกครับมาเอาบ่อนี่ไป เลี้ยงนะครับผม นะครับ เพียดใบน้ำจ้อย มากับเจ้ามดแดงพยายามมากับนกไม้ครับ เพราะว่านกหมองนี้มันดัก ถือว่าใส่ได้แล้วครับผม ถือว่าได้ไป ใส่ปีกดำปึ๊ดเดี๋ยวทดลองเมืองว่าขันหมานมื้อนี้สิถอนขน ถอนขนจักคนให้พวกอาจารย์ชมครับให้เบิ่งละ สิมีหมานบ่ครับมื้อนี้แต่เช้าเอ้า มื้อนี้บ่เป็นการเสียเวลาใส่เลยอาจารย์ทุกท่าน ครับผม ผมอาจารย์ ได้ยินแต่เสียงพะเนียดดังตับบัดนึงโอ้ได้มักแล้วบัดนี้ <laughs> สุดยอดแล้วอาจารย์มื้อนี้ มามาไปเอาลวด ดินคงยกคงยกยนหน้าพะเนียด บ่มีผิดหวังครับ นี่ครับ เจ้ามดแดงเฮ็ดให้แล้วครับเนี่ย อ่า เสียงพะเนียดดังตับนั่นอยู่หน้าพะเนียดน่ะเสียงหยังก็เสียงน้อยหอง
เออหน่อยหอมเออเดี๋ยว
ดิ้นดึบบึบบึบบึบ
ไป
ไปพยายามเป็นพวกลงให้นะ นี่พระแพร่อัน ปก เออเอาเอาลงมาก่อนอาจารย์ โอ้ สมใจมุ่งมา่ปรารถนาเราอาจารย์เลยเพราะว่า มานำ นี่ลูกกินกับนี่ มันเป็นนกกัน ลูกดอกครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์เรื่องค้อนให้ฟังอาจารย์ อ่ามือมือหนาชิบหนาครับผม บริเวณนี้ครับ เอาลงมาพี่เอาเอาลงมาโหลดเลยเลยพี่ยาม ปลามันก็ นะครับขออนุญาตเด้อครับนี่ เมื่อเท่านั้นล่ะอาจารย์ มันมีเคยมี ตำนานอยู่ครับผม นกแถวนี้ ตามผู้เรียนนก เก่าๆบอกให้ผมฟังนะ นกตัวน้อยๆหลังเปเอ็ดเลียดว่าซั่น <coughs> ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ห้องแล้วห้องแล้ว อุกอุก อ๋ออ๋อ เออเออเออ ดึงสูดลงเลย เออ โอ้ย สาวผมพอดีเออเอาพิงพิงต้นไม้ไป ดังตับบันหนึ่งเลยอาจารย์เนี่ย คู่ใส่กันได้ยินเสียงคู่ครับ นกป่า ถือว่า ฟังแล้วมอนอกมอนใจแล้วครับผม โอ้ นก บ้านนี้ เอายากเอา ฮะ ฮะไปอยู่น้ำพอบักละ เฮ้ยไป เอาเอาเอานี่พันเอานี่พัน นกนกปลาสิ พันพัน ไปย่างไปบุละไปรถบุละพยายาม เออปลด ปลดเสามาผมจะถือเสาก็ได้
อ่ะคอยไปก่อนนะว่า
โอ้ย ได้ความหรอครับอาจารย์มาเนี่ย
หลายตัวอยู่เด้
เออนั่นละนั่นละ ไปไปพูดละย่างตรงไปเลยก็ได้ โอ้อาจารย์ทุกท่าน ได้ความแล้วครับมาเนี่ยไปเบิ่งต้นต้นโตมันดีๆอยู่พุ่นละ เอาเอาคุ้มไหมคุ้มไหมคุ้มผ่าไหม ปกนกนะมันจังบ่ดิ้น เมื่อเท่านั้นเมื่อเท่านั้นอาจารย์ เอาไปหอดพุ่นแล้วครับ โอ้ สวัสดีครับผมอาจารย์ เอาปลดเบื้องแล้วครับบาดนี้
รออย่างเนาะ
ถุง โอ้ ไล่ขวามาปวดเลย
ขอถามอาจารย์ตอบ
อย่าหลุดมือได้ละ
อ๋อตายคอแตกดีค่ะเดี๋ยววะ
เออ
ไปได้นอน
นะจับไปดู อย่าหลุดมือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยอาจารย์เลยเสียงเนี่ยโอ้
ได้ดีได้ดี จัดดีตนุกตัวนี้
<coughs> จัดเดีย ครับได้ เฮ็ดแห้งกับอะไรอาจารย์ จับนกบ่เสี้ยนบันไดเด้ ผมก็ได้ เอ้าสัวสิได้มันอาจารย์ป้าตัวเสียงน้อยจักกุกพยายาม
กุ้งเดียว
กุกเดียวครับเป็นนกกุกเดียวอาจารย์ เอาเอาเบิ่ง เบิ่งเบิ่งหางเบิ่งใส่มัน ดำบ่พี่ยาม
ทำดีด้วยแต่ก็
ว้าย แม่นเลยอยู่อาจารย์
ดำดำดำอยู่
เออ เป็นน้ำเราน้ำกว่ามันอยู่ครับ ดำอยู่ เฮ้ย ยานมันหลุดมือให้อาจารย์ เฮ้ย เอ้าอาจารย์นกแถวนี้มัน อ้าวไล่ข้อดีตัวละครับผม เอาบักหลาไปอยืนกันปากน้อยๆครับเสียงน้อยๆจัดๆครับ เอาเข่าถุงครับผมอาจารย์ <laughs> หมานแล้วครับผม สุดยอด ครับลักษณะ นกติดแล้วเงียบกริบเลยอาจารย์ทุกท่าน ง่ายครับง่ายหลังคว้างเลยแบบนี้ ก็ยังบ่มีเอียงเกิดขึ้นนี่แหละอาจารย์เงียบมิดจีรี ง่ายครับ เอ้าอาจารย์ง่าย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 ครับผม มันหลู่ไว้ขนาด ครับ ข้อสองนี่สิ่งรบกวนครับง่ายครับง่าย ตะยามเก่าลงครับ นกตะยามถือมดแดง สองสิบกว่าตัวครับพอเป็นหยังขันอยู่ ของผมใส่อยู่เนี่ยครับเนี่ย <coughs> นี่แนวรบกวนมันเลย เป็นบ่ขันมันเลยครับนกปลาขันอยู่ในป่ายางเลยครับผม เอาเอาลงครับผม ครับถึงเวลา ใหญ่ค้อนสามค้อน นะก็ตะยางก็ไปเอานกครับผม ส่วนมันนี่ก็หมานหมานครับผมอาจารย์หมานหนึ่งแต้มครับ ห้องดีดีอาจารย์อุกอุกดีดี ครับ อ่า อันนี้อยู่บริเวณโน้นหนองมีใกล้บ้านครับผม บริเวณหนองหนองใหญ่ครับ โอ้ ว่างั้นพอแล้วครับหดต้อยอเลยนก เลียนผมก็เลียนแล้วครับ <laughs> เอ้าเศร้าๆค่อนเศร้าๆมีหมานครับผม หันสวยมามันบ่นั่นดอกครับผมเพราะว่ามันเป็นธงนะธงหน้านี่มันบ่คอยเท่าใดครับใส่เวลา ยังดีครับได้โต บ่มักครับบ่มักบ่สู่บ่ส้นหรอครับนี่ ในตำนานเคยหมาน นกแถวนี้ เป็นนกต่อแล้วใช้ได้ครับ เบิ่งฟังเอาครับครับตัวนี้ อาจารย์ ก็ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชมครับผมอาจารย์ทุกท่าน ขอบพระคุณครับผมคลิปหน้าพ้อกันไหมครับผมอาจารย์ทุกท่าน สวัสดีครับ